ละครชีวิตรัก ลูกรัก ลูกชัง ตอนที่หนึ่ง สวัสดีทุกคน ฉันชื่อบุญอุมา ชื่อเล่นชื่อปลา ฉันอยู่กับแม่แค่สองคน เรายากจนมาก แม่ทำงานหนักทุกอย่าง ฉันเองก็ทำงานหนักมากเช่นกัน ฉันไม่ได้เสียใจเลยที่เกิดเป็นลูกแม่ ต่อให้จนกว่านี้ กินไม่อิ่มกว่านี้ ฉันก็ยังรักแม่ แต่สิ่งที่ฉันเสียใจก็คือทำไมแม่ถึงไม่รักฉันเลย นางปลา หนึ่งลูกไม่รักดี แกทำจานฉันแตกอีกแล้วนะ ฮะ ขอโทษจ้ะแม่ มันหลุดมือ หลุดมือ แกรู้ไหมว่าจานมันใบละกี่บาท แค่นี้บ้านเราก็จนจะตายอยู่แล้ว วันนี้ไม่ต้องกินข้าว แล้วก็ไม่ต้องออกมาจากห้องจนกว่าจะเช้า เข้าใจไหม แต่ปลามีนัดทำรายงานกลุ่มกับเพื่อนนะคะ ไม่ต้องไป แต่แม่จ๋า ถ้าไม่ไป ปลาจะโดนปรับตกนะ คะแนนก็จะไม่มี นะจ๊ะแม่จ๋า ให้ปลาไปนะ สร้อยกำลังรอปลาอยู่นะจ๊ะ เรื่องของแกไม่เกี่ยวกับฉัน ไม่ต้องออกมาจากห้อง แล้วก็ไม่ต้องกินข้าว เข้าใจหรือเปล่า จ้ะ แม่ ปลาน้ำตาตก แต่ก็ไม่เคยกล้าขัดใจแม่ หญิงสาวได้แต่นั่งร้องไห้คนเดียวในห้อง ในใจได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆว่า ทำไมแม่ไม่รัก โอ๊ย ไม่น่าสั่งขังนางปลาเลย เลยต้องมาซักผ้าเองคนเดียวงกงกงกเนี่ย เสื้อผ้าก็เต็มตะกร้า บ้าจริงๆเลย โง่หรือบ้ากันแน่นะเฮ้ยนางบุญ นะบุญ มีอะไรนางสร้อย คนกำลังซักผ้าเพลินๆ เรียกสตกอกตกใจหมด หนูมาหาปลาจ้า มีนัดทำรายงาน เย็นแล้วไม่เห็นปลามาเลย เพื่อนๆก็รออยู่ ไม่รู้ มันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เอ้า ทำไมปลาเหลวไหลแบบนี้นะ รายงานกลุ่มจะไม่มาได้ยังไง เว้ย นางปลามันก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าแกเลิกคบมันไปเลยได้ยิ่งดี นางคนนี้เหมาะละจะได้อยู่คนเดียว น้าบุญพูดเหมือนไม่รักนางปลา รักสิ แต่วิธีการแสดงออกความรักของข้ามันไม่เหมือนใครโว้ย ตามใจมากเด็กมันก็เสียคน นางบุญบอกแล้วออกปากไล่ ไปไป จะซักผ้า เดี๋ยวไม่เสร็จ จ้ะ น้าบุญ สร้อยออกไปแล้ว ปลาได้แต่มองตามหลังเพื่อนไปอย่างใจหาย กลัวเพื่อนโกรธ แต่ไม่กล้าส่งเสียงบอกว่าเธอโดนขังเอาไว้ในนี้ ชีวิตของปลาเหมือนนรก แต่ชีวิตของปู เด็กสาวอีกคนกลับตรงกันข้าม ปูเกิดมาบนกองเงินกองทอง สุขสบายทุกอย่าง วันๆไม่ต้องทำอะไร มีแต่กินกินนอนนอน ลูกสาวคุณแม่ขาอาหารเสร็จแล้วจ้าไปกินได้แล้วลูก ไม่เอาหนูจะนอน แต่วันนี้หนูต้องไปเรียนนะลูกขา ไม่ค่ะปูขี้เกียจ ถ้าคุณแม่ขัดใจมากๆปูจะอดข้าวประท้วงไม่กินข้าวสักสามวันเอาให้ตายไปเลย โอ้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 ไม่นะลูกไม่นะอย่าทำอะไรแบบนั้นไม่ไปก็ไม่ไปจ้ะลูกจ๋านอนนะนอนเยอะๆเลย สุรีบอกอย่างเอาใจลูกสาวที่ตอนนี้ เรียนมัธยมปีที่หกใกล้จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วแต่ผลคะแนนกลับย่ำแย่ทุกเทอมจนคนเป็นพ่อแม่หนักใจแต่ไม่กล้าดุด่า ด้วยความรักลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนคนนี้มาก ทำยังไงกันดีคะคุณยายปูไม่ทำอะไรเลยนอกจากนอนกินเที่ยวไปดูหนังฟังเพลง ฉันกลุ้มใจจะแย่อยู่แล้ว นั่นน่ะสิ เกรดเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า จะเข้ามหาวิทยาลัยที่ไหนได้ผมก็กลุ้มใจเหมือนกัน เรายิ่งมีลูกสาวแค่คนเดียวอยู่ เฮ้ย ฉันปวดหัวมากเลยค่ะเราก็เลี้ยงลูกออกจะดีแสนดีแบบนี้นะคะทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ เป็นเพราะคุณตามใจลูกมากเกินไปหรือเปล่า นี่อย่ามาโทษฉันคนเดียวนะคะคุณ คุณก็ตามใจเหมือนกันนั่นแหละจะไม่ให้ตามใจได้ยังไงกว่าจะได้ลูกคนนี้ฉันต้องทำกิฟมากี่รอบ คุณนั่นแหละไม่มีฝีมือทำให้ฉันท้องไม่ได้สักทีจนต้องพึ่งหมอกว่าจะได้ลูกคนนี้มาฉันเหนื่อยแค่ไหนคุณรู้ไหม รู้แล้วน่าฟื้นฝอยหาตะเข็บอยู่ได้ ไม่รู้ล่ะ ลูกสาวคนเดียวของฉันคุณห้ามดุห้ามด่าเรื่องผลการเรียนไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะให้ลูกไปติว ยังกับลูกคุณจะยอมไป ลูกต้องยอมแน่ค่ะลูกสาวคนนี้ฉันรู้ดีเขาตามใจฉันเขารักฉันมาก เอาไว้ลูกตื่นแล้วเดี๋ยวฉันจะไปพูดกับลูกอีกที ไม่ไกลกันนั้นบุญมาแม่ของปลาก็แอบมาด้อมๆมองๆอย่างร้อนใจที่เห็นว่าสายป่านนี้แล้วปูยังไม่ตื่นไปโรงเรียนอีก น้องปูตื่นสิลูกโธ่สายป่านนี้แล้วต่อไปจะเอาอะไรไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย ทำไมนะที่นางปลาบังคับให้ขาดเรียนบ่อยๆ ทำไมมันยังสอบได้ที่หนึ่งอยู่ แต่กับปูของแม่ดูสิลูก นางสุรีมันส่งเรียนพิเศษทุกวันทุกวันทำไมเกรดเฉลี่ยลูกถึงไม่ดีขึ้นเลย เฮ้ยเอายังไงดีเนี่ย ทางด้านสุรีเมื่อบอกสามีไว้แล้วว่าจะให้ลูกไปเรียนพิเศษ เมื่อปูเดินลงมาจากห้องเพื่อมากินข้าวจึงบอกอย่างเอาใจ ลูกจ๋า วันนี้แม่ซื้อกระเป๋าชาแนลให้ลูกด้วยนะลูกอยากได้อะไรบ้างบอกแม่นะลูกตั๋วเครื่องบินเที่ยวรอบโลกไปเที่ยวฝรั่งเศสสักอาทิตย์ดีไหมตอนปิดเทอม จริงเหรอคะแม่แม่อย่าโกหกปูนะ ไม่โกหกเลยจ้ะลูกจ๋า ลูกอยากได้อะไรแม่ถวายหัวให้ทั้งหมดเลยแต่มีข้อแม้นะจ๊ะลูกจ๋า ข้อแม้อะไรอ่ะ ลูกไปเรียนพิเศษนะลูกนะ โอ๊ยเรียนพิเศษอะไรกันคะแม่แค่ต้องตื่นไปเรียนตั้งแต่สองโมงเช้าเลิกเรียนบ่ายสามโมงครึ่งหนูก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วไม่เรียนหัวเด็ดตีนขาดยังไงปูก็ไม่เรียน แต่ปูจ๊ะผลคะแนนของลูกมันแย่มากเลยนะลูกถ้าแย่ไปกว่านี้ลูกจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เห็นจะแคร์สมบัติคุณพ่อคุณแม่มีอีกตั้งเยอะแยะเงินมีเป็นร้อยๆล้านเก็บไว้ทำไมล่ะก็มาให้ปูสิ โธ่ปูเงินถ้ามีแต่ใช้ไม่รู้จักหามันก็หมดนะลูก ไม่หมดยังไงก็ไม่หมดเงินคุณพ่อก็เยอะเงินคุณแม่ก็เยอะคุณปู่ก็มีคุณย่าก็มีคุณตาคุณยายทุกคนรวยหมดปูไม่เห็นจะต้องทำงาน แล้วตั๋วเครื่องบินจะเอาไหมล่ะจ๊ะเอาค่ะแต่ไม่เรียนพิเศษถ้าแม่ไม่ให้ปูจะอดข้าวประท้วงสามวัน โถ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 ลูกจ๋าอย่าเลยนะจ๊ะจ้ะจ้ะจ้ะไม่เรียนก็ไม่เรียนจ้ะลูก จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแรกแนวนี้ในช่อง TonSon Film ค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามให้ตักด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนมาดูกันนะคะว่าเอ๊ะชีวิตของปูกับปลาทำไมต่างกันแบบนี้ แล้วทำไมบุญมาถึงไม่รักปลาที่เป็นลูกตัวเองมารักปูที่เป็นลูกคนอื่นทำไมเนี่ยติดตามชมไว้นะคะ